ใช่ไหมเป็นตัวอะไร
มังกร
เมื่อก่อน
พร้อมจะคอนเทนต์กันหรือยังคะสองพ่อลูกเนี้ย
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว เราถ่ายแล้วเหรอ เฮ้ยกำลังเป็นมังกร
ค่ะกล่าวสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 68-67 ในวันนี้ค่ะ
เขาให้
มาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ร้อนใช่ไหม ร้อนมากเลย
มีอะไรมานำเสนอคะ
มาครับ มีครับตอนนี้ ด้ามเขากวางนะครับ ด้ามเขากวางแท้ เหล็ก N695 เหล็ก N695 ปิด
ขอดูใกล้ๆนะคะ เป็นสองสีผิวใช่ไหมคะ
ครับผมทิ้งผิว ทิ้งผิว เพิ่งเสร็จใหม่ๆสดๆเลย
ค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย ใบยาว 4.5 นิ้ว
โอ้ย
นะครับ
ตกแสบพี่
ค่ะ
ใบกว้าง 1.5 นิ้ว สันหนา 4 มิลนะครับ ด้ามยาว 4.8 นิ้ว
อย่าหนีไปไหนคะช่างอรัญ
น้องเอาหัวจิ้มเข้ามาน้องหลิวเอาหัวจิ้มเข้ามาอันตรายลูก
น้องหนีก่อน อันตราย
ไม่ทำอยู่นี่
เล่มนี้ 2850
ไม่ขาย เหรอคะ หรือว่ายังไง อุ้ย
ขายค่ะ
ขายเท่าไหร่คะน้องหลิว
ขายเท่าไหร่ลูกอ้าวพ่อให้น้องหลิวพ่อให้น้องหลิวลด
หลิวขายเท่าไหร่จ๊ะ
20กับ
2850ครับเล่มนี้
2850
ขายเท่าไหร่ลดเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่อยู่ข้างอยู่พ่อสิขายเท่าไหร่หรือขายเท่าไหร่
หลิวขาย
พ่อจะขาย2850น้องหลิวจะขายเท่าไหร่
น้องหลิวก็380
380โอ้โห
300ขายแพงกว่าอะไรอีกนะ
ขายแพงกว่าขายแพงกว่าพ่ออีกงั้นพ่อขายแค่นี้
สงสัยจะไม่ได้ขายแล้วล่ะน้องหลิวงานพ่อเอาก็ขาย2850นี่แหละนะโอเคไหม โอ้โหนึกว่าจะถูกไป
นึกว่าจะถูกนะฮะ2850
ไหนดูชัดๆค่ะ 2,850 บาทขอต่อนิดนึงได้ไหมคะ นิดเดียวนะคะ
ได้อย่าเยอะนะ
ช่างอรัญลดให้เท่าไหร่คะเนี่ย
2850เหรอ
ถ้าสมมติว่าถ้าช่างอรัญจะลดให้เนี่ยค่ะ สัก265ได้ไหมคะ น้อย อ๋อลดน้อยไปเหรอคะ
ก็น้อยไป เอางี้
ค่ะ
มาห้ามต่อ
ดิฉันเห็นช่างอรัญทำอย่างนี้ดิฉันรู้แล้วว่าทำไม 2850อย่างนี้ช่างอ
2
2850 ค่ะ
รัญ ดิฉันเข้าใจช่างอรัญแล้วทำไม2850เพราะว่าช่างอรัญ ทำยากตรงที่มันต่อสองชิ้นนี่ใช่ไหม
สองชิ้นนี้ต่อยากมาก
อ๋อมันเป็นงานต่อยากตรงนี้อ๋อ
ก็มันเท่าไหร่ก็ได้
ไม่มีหลุดนะครับตัวนี้ ต่อยากแต่ว่าอัดเป็นอัดเกลียวน็อตไว้ข้างในไม่มีหลุดนะครับตัวนี้ไม่มีหลุด
ดูด้ามนะคะ
เอางี้ดีกว่า235ลดเลย ลดไปเลย500
โอเค
เดี๋ยว300มันจะน้อยไป
2350 น้องหลิว
เอาลดไป 500งั้น
พ่อลดไป500นะคะเป็น2350ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคได้
โอเคนะคะ
2350ครับท่านไหนสนใจ รีบ แชททักมาเลยนะครับเพราะว่ามีเล่มเดียวด้วยไอ้ตัวต่อท้ายเนี้ย
ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วไม่ทดสอบความคมเหรอ ไปหากระดาษมา
น้องหลิวไปหาเอา โอเค ทดสอบความคมให้ดูนะครับ
ไม่จบ
ช่างรันนี่ฟันกิ่งไม้ฟันอะไรได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้กิ่งไม้เล็กๆได้ฟันได้
ก็เป็นมีดพกเข้าป่าได้สบายๆนะคะค่ะ
ครับผม นี่นะครับ ชั่วนะจะทำเสียงแบบ
ตัว
นี่
ตัว
นะครับ
ตัว
โอเคค่ะ เหลือ 2850เหลือ 2,350 นะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะ
2 2 3 2 3 5 0ครับ พร้อมซองนะครับผม
พร้อมซอง นะคะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวโทรเข้ามาจองได้เลยนะคะ
มา ครับเล่มต่อไป
ค่ะเล่มที่ 2 ค่ะ
แล้วต่อไป เลขที่สอง
เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันตัวนี้ของเยอรมันนะครับ
นี่ไง
นี่
ดูสิสะคมมาก
ด้ามเป็นคอเป็นไม้พยุง ชิ้นหน้าเป็นไม้พยุงชิ้นหลังเป็นไม้ชิงชันนะครับ
ไม่ใช่เพื่อนสิ
โชว์ก่อนนะคะ
ฉันล่ะ
หมุนไปเรื่อยๆค่ะหมุนไปเรื่อยๆนะคะหมุนมีดนะคะ
แล้ว
ค่ะ
จะใส่ไปแล้วไปก่อน
นะครับ
ถ้าก่อนเราใช้มันก็ต้องนะเก็บไว้นี่แหละ
เล่มนี้คือเป็นพกได้นะครับติดตัวพกแล้วก็ฟันไม้อะไรได้ปกติ
ขนาดเท่าไหร่คะเนี่ยช่างรัน
ใบยาว5.5 นิ้ว
ค่ะ
ใบนะครับด้าม
แล้วก็บอกฉัน
4.5 นะจำไม่ผิด
ใช่ไหม
ด้าม 4.8 นะครับ ใบกว้าง 1.5 สันหนา 5 มิล
ค่ะ
ครับ
เหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันแล้วนะคะค่ะ
ครับผม ใบเลื่อยวงเดือนเยอรมัน
ราคา
เล่มนี้ ให
ทดสอบไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องราคาค่ะ
้ราคาเดิม
ราคาเดิมก็คือ1,850เหรอคะ
<laughs> ไอ้คิดผิดเปล่า
ฮะ เท่าไหร่คะ
ราคาเดิมมันเท่าไหร่1,450
ราคาปีที่แล้วนะคะ
ให้ราคาเดิม 1,450
ค่ะ
นะครับ
ก็มีเล่มเดียวเหมือนกันนะคะ
ครับมีเล่มเดียวเหมือนกัน
พร้อมซองนะคะ
ครับผม
ค่ะตัวนี้ก็ฟันได้
ฟันได้ครับ
ค่ะเป็นมีดพกที่อเนกประสงค์ สับๆซอยๆได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลย
อ๋อเป็นอเนกประสงค์นะคะ
ฟันไม้เท่าแขนนี่ก็ได้แต่ว่ามันใช้เวลาฟันหน่อยฟัน
ใช้เวลาหน่อยนึงค่ะ
ถ้าเป็นเหล็กเยอรมันเนี่ยคือสามารถอัดได้เต็มที่เลยคุณมีแรงฟันเปล่าเท่านั้นเอง
เหล็กเยอรมันนี่ดีไงนะคะช่างรัน
แข็งทนนาน
เลิกพูดอะไรสองแง่สองงามเลยค่ะเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะคะ
แข็ง ทน คมนาน
ตกหล่นคำพูดอยู่เรื่อยเลยออกสื่อนี้ต้องระมัดระวังนะคะใช่ไหมคะน้องหลิวคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีพวก เป็นไงล่ะ
ไม่เข้าข้างเลย
มาสรุปราคาเล่มนี้
ครับผม 1,450 บาท
ค่ะ
50บาทนะคะ
รวมส่งครับ
ค่ะ แต่สรุปแล้วมี2เล่มนะคะ
มีสองเล่มนะครับวันนี้
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ค่ะเช่นเคยนะคะหน้าที่ของน้องหลิวค่ะอย่าลืมกด
ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแลนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลากันก่อนค่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ